บาจาะให้พี่ต๊องเขาเรียกว่าชาวเน็ตเป็นแปคงเขาเรียกว่าปลุกคืนชีพพี่มาคู่ชาติหน่อย <î S 2> เราเคยประกบกับพันธุ์ทะเลพันธุ์ทะเลมาแล้วอะไรยหลยๆคนก็แบบว่าเออก็ทองสีเนี้ยขึ้นมาเลยก<อ>ับสถานการณ์ตอนนี้เป็นไงบ้างพี่อ๋อสถานการณ์ตอนนี้นะครับก็หลายหลายคนก็มีความรู้สึกรักชาติขึ้นมาก็เป็นช่วงเวลาที่เหมือนกับการปลุกปลุกปลุกจิตวิญญาณเหมือนกันฮะหลาย แพลตฟอร์มหลายๆที่แม้ว่าจะเป็นเฟซหรือว่าในโซเชียลอะไรก็จะมีธงชาติขึ้นมาเยอะขึ้นฮะมันก็เป็นอะไรที่อยู่ในช่วงของปลุกสํานึกในการที่เรารักชาติรักแผ่นดินครับพี่กัลนี่ผมให้กําลังใจพวกอะไรอย่างเงี้ยกับเจ้าหน้าที่กับต่างๆเป็น <c oughs> ใช่ครับก็บ <c oughs> กม,มีผลกับทุกๆคนก็ช่วยกดไลค์กันให้หัวใจให้กําลังใจกันแม้กระทั่งภาพที่เราไม่เคยเห็นคนสูงอายุเดินไปกอดทหาร <ๆ S 2> นะฮะ,ะหรือจะเป็นเด็กนักเรียนอยากเป็นทหารอะไรอย่างเงี้ยฮะก็จะม,ม,มีมีความมีความมีความสำนึกรักชาติในช่วงนี้แล้วก็ตัวผมเองนี่ก็กดไล่ยับครับช่วงนี้ครับแล้วก็ลงธงชาติด้วยอะไรด้วยความห่วงใยกับสถานก,การณ์ตอนนี้แบลรี่ห,ห,ห่วงใยอะไรบ้างห่วงใยก็คือ,อ ก็อยากให้ทุกคนรักกันนะครับมีความสามัคคีไม่ทะเลาะกันแต่มันก็เป็นเรื่องปกติแต่เวลาเรามีภัยทีไรเนี่ยเราจากทะเลาะกันเราก็มากลายมาเป็นร่วมร่วมกันนะครับรวมพลังกันผมว่ามันก็เป็นช่วงวิกฤตที่ทําให้มีโอกาสดีๆในการที่เรากลับมาเป็นทีมเวิร์กแล้วก็กลับมารักชาติด้วยกันแม้กระทั่งอาจจะไม่ถูกกันแต่ก็เป็นช่วงเวลาที่ทุกคนก็มีมีความหวังในสิ่งเดียวกันครับ สิ่งหนึ่งที่คนหว่วงนะตอนนี้คือเรื่องข่าวสารเรื่องอะไรเงี้ยบาง <l ots> มีทั้งข้อมูลเท็จข้อมูลจริงการเสพสื่อต่างๆอะไรเงี้ยเนี่ยบอกใช่ไหมว่าคนแบนบมันไม่ได้แบบ,บ<อ>สเบสพเสพทางเดียวหรือมันกลายเป็นเสพข่าวเท็จมาอะไรอย่างเงี้ยเอ่าหลายๆหลายๆหลายๆเออ่เฟคนิวนะครับก็เข้ามาในช่วงนี้เหมือนกันนะครับก็สังเกตดูอย่างเช่นเราเข้าไปในเพจที่จริงๆอย่างเช่นรอยอาร์มี่นะครับถ้าเกิดอยากศึกษาในเรื่องของอ่ากาศดูข่าวของทหารนะฮะถ้าเข้าไปในเพจที่ มีความน่าเชื่อถือครับผมมีความน่าเชื่อถือแล้วก็พวกเฟคนิวต่างๆแล้วก็เขาจะอยู่ได้สักพักหนึ่งเราสังเกตดูว่ามันจะมีความรู้สึกแปลกๆมีความรู้สึกแปลกๆเราก็จะเริ่มเริ่ม,ร,มรู้แล้วว่าไม่ใช่นะฮะในรวมรือรไม่ใช่ก็สังเกตดูแล้วก็ดูจากคอมเมนต์นะครับแล้วก็อาจจะช่วยเราได้นะครับที่ไม่ไปอยู่ในเฟคนิวหรือไปหลงเชื่อเฟคนิวครับแต่ที่เราไม่เห็นกระแสข่าวที่เขาจะเรียกระกวิญญ,ญาณ เออผูกปิญญาที่อะไรเงี้ยแบบว่าเออไปช่วยหน่อยช่วยลบหน่อยอะไรเงี้ยอ๋อเออก็เป็นทหารทหารผีใช่ไหมเพราะว่าตอนนี้ก็น่าเป็นห่วงอีกอันนึงก็คือทหารลบไม่กลัวหรอกครับกลัวสิ่งที่มองไม่เห็นฮะแล้วก็หมาหอนได้ได้ได้ข่าวมาอย่างนี้นะฮะก็หลายๆท่านหลายๆท่านก็บอกว่าส่งผ้ายันให้ด้วยอย่างอื่นะมีแล้วก็มันเป็นเรื่องของมูมูฮะ็นด้านของมู ก็ถ้าเกิดมีกําลังนะฮะแล้วก็ทางวัดมีลูกศิษย์ลูกหานะครับตอนนี้นะของดีนะฮะเ,เป็นช่วงเวลาที่ผมว่าแจ้งเกิดแน่นอนครับผมถ้าเกิดส่งเข้าไปแล้วแล้วมีผลด้วยนะฮะในการที่ทําให้มันทหารมีความมั่นใจแล้วก็มีเขาเรียกว่าอิทธิฤทธิ์แล้วก็ผมว่าตอนนี้วัดดังแน่ๆครับ ตอนนี้สถานการณ์แล้วก็ถ้งผมยกพวกอะไรเนี่ยตัวเพีอยากจะมีลงพื้นที่ไหมอะไรเงี้ยเพราะส่วนใหญ่ที่จะลงพื้นที่ไปช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยครับก็ในวันวันนี้นะฮะก็มีเพื่อนผมนะฮะที่ชวนกันก็เป็นกลุ่มของโจอี้นะครับก็จะไปสมทบของนะฮะที่ได้มอบให้กับแม่ทัพภาคที่2ครับผมที่จังหวัดโคราชนะครับตัวผมเองก็มาติดภารกิจอยู่ที่นี่ครับผมก็ขอให้กลุ่มโจอี้และเพื่อนนะฮะก็เดินทางปลอดภัยครับผมแล้วก็ บรรลุปเป้าหมายที่วางไว้แล้วก็ให้ถึงมือของแม่ทัพด้วยครับผมมีโอกาสแล้วก็อยากลงไปเองไหมที่ไปให้กำลังใจชาวบ้านถ้ามีโอกาสก็อยากเข้าไปไปดูนะครับแต่ผมคิดว่าเหตุการณ์ยังไม่แน่นอนนะฮะอาจจะเงียบอยู่แล้วก็อาจจะประทุขึ้นได้ก็ขอให้พวกเรามั่นใจในในความกอ,องทหารของเรานะครับแล้วก็ส่งกำลังใจช่วยด้วยครับผม